จลล้างหน้าดีท็อกผิวดีท็อกรูขุมขน ล้างหน้าและบำรุงผิวในตัวเดียวกัน สะอาดในขั้นตอนเดียว มาร์คขัดดีท็อกผิว วิธีการใช้ง่ายๆ เพียง 4 ขั้นตอน
คนรู้ไหมคะว่าการล้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ วันนี้อุ้มก็เลยนำผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ก็คือนี่เลย Timess Bubble อยากรู้ไหมคะว่าดียังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย
Timess Bubble นะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลี เป็นเจลล้างหน้าดีท็อกผิว ดีท็อกรูขุมขน ช่วยเติมออกซิเจนให้ผิว วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกค่ะ พอก Timess Bubble ให้ทั่วหน้า รอจนฟองขึ้น ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีค่ะ มาสก์ที่เราพอกไปในขั้นตอนแรกเนี่ย ก็จะค่อยๆพองขึ้นพองขึ้นอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ในระหว่างที่ฟองขึ้นจนเต็มที่แล้วนะคะ เราสามารถนวดวนไปวนมาเนี่ยให้ฟองขึ้นได้นะคะ ได้ประมาณ 3-4 รอบเลยค่ะ ลดปัญหาผิวหมองคล้ำไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่า Timess Bubble นะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัย ช่วยในการสร้างคอลลาเจนทำให้ริ้วรอยดูลดลง และอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอ e ีที่เข้มข้น จึงช่วยทำให้ผิวดูสว่างอ่อนเยาว์มีออร่าค่ะ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่อุ้มอยากจะแนะนำเลย เพราะว่าผู้หญิงเราจะต้องแต่งหน้าเป็นประจำนะคะ และตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ลดรอยสิวอักเสบควบคุมมันได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนการล้างหน้าเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน เอาเป็นว่าสะอาดแค่ไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย เห็นไหมคะ 1 ขวดคุ้มมากๆเลย เพราะว่าเป็นได้ทั้งที่มาร์กหน้าเป็น cleansing แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าด้วย ดังนั้นไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ